เฮ้ยเร็ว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  ตอนนี้เข้ามาในนิคมแล้วนะครับ ก็ต้นว่านะฮะต้นหนักซ้ายมือเป็นต้นว่า ต้นไม้ ต้นซาดาว ตอนนี้ต้นสัก ตอนนี้ต้นทางนะฮะตอนนี้ ปลายทางที่ไทยไทโยจ้ะ คำคมบาดใจ ตรงนี้บอกว่าเนี่ยน่าจะใช่ตรงนี้แหละ
อืมอืมอืม
ใช่ไหม
อืม
ตรงนี้แหละจ้าไทยไทโย ครับ เป็นบริษัท เบอร์ต้นๆของเมืองไทยเกี่ยวกับการทำตู้ นิรภัยตู้เซฟ เก็บโฉนดเก็บเงินเก็บ ทองของมีค่าต้องไทยไทโย เราก็เป็น subcontract ของไทยไทโยในด้านของ เครื่องจักร งานดัดขึ้นรูป แป๊บนะฮะ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึง แล้วนะครับที่ ไทยไทโย ข้างหน้านะฮะ นี่ก็เป็นบริษัทเบอร์ต้นๆของเมืองไทยครับ ลูกค้าเรานะ ไทยไทโยจำกัด Visitor ต้องจอดตรงนี้นะครับ Visitor อาเล่ ครับเนี่ยไทยไทโยนะครับ ออฟฟิศหลังจากที่เราเข้าไป ส่งบิล ที่เคาน์เตอร์ให้จัดซื้อเรียบร้อยแล้วครับจัดซื้อก็โทรสั่ง หน้าไลน์ให้เราขับรถเข้าไปในโรงงานครับ แผนก งานเหล็กนะฮะ ตอนนี้เรากำลังขับรถทัวร์โรงงานไทยไทโยนะครับ ด้านหลังก็เหมือนโรงงานทั่วไปนะครับตอนนี้ เศษเหล็กตัวนี้ไม่ขายแล้วครับผมจะได้มาซื้อฮะรับซื้อนะครับ ไทยไทโยโอ้เฟือง
ที่เดิมนะ
ที่เดิมจ้ะ
เพิ่มเติมคืออะไร
เพิ่มเติมคือใส่ใจลงไปฮะ โอ้ตัวนี้สีญี่ปุ่นนี่ว่าสีมือสองอ่ะ นี่ยังไม่ได้ถามว่าเขา ใส่เขาใส่บิ๊กแบ็กไว้เนี่ย เขาเพิ่งเข้าตรงนี้หรือเปล่ารู้สึกจะเข้าตรงนี้นะใช่ ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว เจ็บแล้วพอแล้วไทยโยจำกัด ไม่เคยปองใจ นะฮะการที่เป็นบริษัทที่มาตรฐาน ระดับต้นๆของประเทศก็ เรื่องสุขาลักษณะ นะฮะจัด layout ต่างๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ถอยหลังนะฮะ
ผลิตของ โรงงานไทยไทโย นะฮะ ดูฝุ่นดูอะไรไม่มีนะฮะ เอาดูความเป็นระเบียบเรียบ